จากคำทำนาย เรื่องเล่าที่กล่าวขานมาเนิ่นนาน ยุคศิวิไลซ์จะบังเกิดใน สมัยรัชกาลที่สิบ ในรัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดจับตา สิ่งที่พระมารดาแห่ง Multiverse กำลังจะแสดงให้ประจักษ์ว่าคำทำนายนั้นเป็นความจริง เปิดฉากตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระนางได้เผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ยุคศิวิไลซ์มาถึงแล้ว หลายสิ่งที่ถูกพยากรณ์ไว้จะถูกเปิดให้มนุษย์ได้เห็นด้วยตาของตนเอง พระมารดาแห่ง Multiverse ผู้ควบคุมทุกสรรพสิ่ง ทั้งสิ่งที่ควบคุมได้ และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ รวมทั้งคำทำนายอนาคตของประเทศไทย ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยกล่าวไว้ ศิวิไลซ์จะบังเกิดในสยาม หลังฝนคร่ำลั่นครืนจะยืนได้ จะเข้าสู่ยุคมหาชนพาไป เปลี่ยนเมืองใหม่ศักราชแห่งประชา คนชั่วจะถูกปราบราบคาบสิ้น แผ่นดินเดือดสูญหายไร้ปัญหา ประเทศชาติผ่านวิกฤตด้วยศรัทธา ยามเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพศิวิไลซ์จะบังเกิดในสยาม เมื่อองค์ประมุขแห่งรัฐได้พบกับพระมารดาแห่ง Multiverse ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน องค์ประมุขแห่งรัฐ พระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย